ข้อมูลกับทางผู้จัดนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกทีมนะครับรายชื่อทีมที่จะเข้ามาแข่งขันกันในวันนี้นะครับ ทีมบุรารักษ์นะครับอะคาเดมี่นะครับผม ทีมเยาวชนทหารอากาศครับผม ศูนย์ฝึกทักษะฟุตบอลกระทุ่มลายนะครับ ทีมอนุสรณ์อะคาเดมี่อันนี้มารายงานตัวแล้วนะครับ ทีมปากพนัง FC นะครับทีมช้างน้อย FC อันนี้มาแล้วส่งเอกสารหรือยังไม่แน่ใจนะครับขอบคุณนะครับ NEKKETSU MEDIATHAILAND CUP 2015 นะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับนิโตะนะครับเร็วแรงไร้ขีดจำกัดนะครับขอบคุณโรงปั๊มจิรชานะครับวันนี้ให้ผมลางานมาอยู่ช่วยกันที่นี่นะครับ ขอบคุณใครอีกครับขอบคุณ แซมซิเคิริตี้นะครับขอบคุณ NEKKETSU นะครับ บริการล้างรถทำความสะอาดรถและศูนย์แต่งรถนะครับเครื่องประดับรถยนต์ทุกชนิดนะครับผม ขอบคุณลุงโป่งนะครับสนามเลสเพลย์นะครับดูแลเราที่นี่นะครับ <laughs> เรียกลุงได้ยังไงยังหล่อเฟี้ยวอยู่เลยโถ อ้าวเอาอย่างนี้ดีกว่าครับการอะไรอ้าวถามหากันใหญ่เลยยังไม่ได้เช็คอินด้วย มีไหมครับ รายการอะไรครับท่านสมัครมาแข่งขันท่านยัง
NEKKETSU MEDIATHAILAND CUP ครับ
อีกครั้งนะครับ
NEKKETSU MEDIATHAILAND CUP
NEKKETSU MEDIATHAILAND CUP มีตัวเลขตามหลังด้วย
2015 ครับ
แล้วก็มีอีกรหัสหนึ่ง
ครับ U11 ครับ
U11 ถูกต้องครับผม ถึงจะยาวแต่พี่จำได้เดี๋ยว
เตะให้มันเฟี้ยวๆหน่อยนะ โอ้โหอุปกรณ์มันสุดยอดมากเลย
มีกล้วยบำรุงกำลังด้วยนะกล้วย
โอ้ย
อะไรอยู่ในหม้อ
สุ่ม กะเพราเขาเอาไหม
กะเพรากะเพราโอ้
กะเพรา อ่า เอา
กะเพราโอ้ไก่ก็มีโอ้อร่อย <laughs> กล้วยก็มี ทีนี้ บำรุงกำลัง
ตามเดี๋ยวเอามาให้ แม่ตอน
เสร็จแล้วออกวิดีโอแล้วคุณแม่โดนด้วยคุณแม่โดนด้วยคุณแม่โดนด้วย
ยังไม่มา มีกลับบ้าน มีเขาเล่นตัวน้ำ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ
โอ้ย <laughs> กาแฟ ยกนิ้ว คุณอ้อม
ชามะนาวแก้วครับ
คุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมการแข่งขันรายการ NEKKETSU MEDIATHAILAND 2015 รุ่น U11 นะครับชิงถ้วยรางวัลนะครับของท่านเนวินชิดชอบนะครับและนาวาเอกเชษฐาใจเปี่ยมนะครับพร้อมกันนี้ของรางวัลอีกมากมายนะครับที่จะมีให้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะถ่ายวิดีโอด้วยครับถ่ายวิดีโอด้วย หลังจากถ่ายรูปตรงนี้เสร็จแล้วทีมที่ต้องการวอร์มอนุญาตให้วอร์มได้ทีมที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปหมู่ขออยู่ถ่ายรูปหมู่ที่นี่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะประกาศว่าทีมใครเจอกับทีมใครในคู่แรกนะครับบ่ายโมงตรงการแข่งขันเริ่มต้นกรรมการเป่าเรียกขอทุกทีมที่มีรายชื่อแข่งในทีมแรกอยู่ในสนามรอได้เลยนะครับสนามนี้ที่เราถ่ายรูปอยู่เรียกว่าสนาม A นะครับสนามฝั่งนู้นขนาดสัดส่วนเท่ากันเราเรียก
นี่เป็นช่วงซ้อมก่อน warm up ก่อนที่จะทำการแข่งขันเวลาบ่ายโมง ในการ NEKKETSU MEDIATHAILAND CUP U11 อันนั้นอีกสนามนะครับ ค่อนข้างจะแน่นสนาม
โดนัท โอเค นั่นแหละ ไอเหนือไอ้นาบินคู่อย่างเดียว บล็อกไว้บีบ บีบ ดีมาก ช้าๆดูโอเค บินบินไม่ต้อง บิน
นี่กำลัง warm up อยู่
ความมากมายมาแจกให้ทุกท่าน อันนี้เป็นบัตร gift voucher ร้านอาหารมูลค่า 2,500 บาทจากร้านแซ่บปลาทองหล่อนะครับ แซ่บปลาทองหล่อ gift voucher มูลค่า500 บาทนะครับ
ผู้ปกครองมาชม เชียร์บุตรหลานกันอย่างล้นหลาม พระเจ้าอะไรเยอะปานนั้น อีกครั้งซ้ำอีกที
สวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะ กลับแล้วกลับแล้ว อะไรกลับมาเชียร์เขาเฉยๆไม่ได้เล่น แต่ว่าอันที่หนูส่งมาแล้วเอานะ โอ้กาซิยา ไม่ทันแล้วอย่าเลยตัวเองนั่นแหละไม่ให้ถึง
เจเก่งนะครับ ที่ดูแลด้านสื่อนะครับทางรถยนต์นะครับและฟุตบอลนะครับ แซมซิตี้ จัดส่งพนักงานมีคุณภาพนะครับ
ลุกลุกอย่าดึงสลัดข่ายลูก
ต้องลุ้นเอาครับอาจารย์
มีกี่แต้มแล้ว มีกี่แต้มแล้ว เอามุมหมดเลย
โดนัทออกมา
เป็นการแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับ
อันนี้ก็ warm up